แม่ตั๊ก 3 ข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์พรบอาหารและยามาตรา 40 41 โฆษณาโอ้อวดเกินจริงและร่วมกันฉ้อประชาชนโดยนำหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอ 8 คลิปเชื่อมโยงทั้งหมดนะครับที่เจนุชบางเตยนำมาขายเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำมาจากแม่ตั๊กเช่นอาหารเสริมที่ไม่สามารถลดน้ำหนักได้จริงการขายสบู่แล้วจะได้ธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทเป็นของแถมเจนุชบางเตยถือว่าเป็นมือขวาของแม่ตั๊กมีการอวดความร่ำรวยซื้อบ้าน200กว่าล้านกระเป๋าแบรนด์เนมมีนาฬิกาหรูมีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า400จนถึง500ล้านบาทโดยสัปดาห์หน้าจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับเมียหรั่งคนสนิทของแม่ตั๊กรวมถึงเครือข่ายที่เกี่ยวข้องประมาณ20 คน20 คนในสัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้จะไปร้องต่อปปงเพื่อเอาผิดในพรบฟอกเงินกับเครือข่ายแม่ตั๊กทั้งหมดอีกด้วยซึ่งกรณีนี้นายอัจฉริยะออกมาแฉด้วยนะครับว่ามีตำรวจอยู่เบื้องหลังให้การช่วยเหลือดูแลแม่ตั๊ก คุณอัจฉริยะบอกว่ามีอดีตตำรวจและตำรวจตั้งแต่ยศพันตำรวจเอกพลตำรวจตรีพลตำรวจโทและพลตำรวจเอกเกี่ยวข้องมีหลักฐานไม่ได้กล่าวหาลอยๆเชื่อว่าตำรวจบก.ปคบ.ก็รู้โดยยืนยันนะครับว่าตนเองรวบรวมหลักฐานแน่ชัดถึงใครก็มาแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจที่เกี่ยวข้องอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับนอกจากแม่ตั๊กป๋าเบียร์ เจนุชและเมียหลังแล้วยังมีนายตำรวจหลายนายที่เกี่ยวข้องด้วยติดตามกันอย่างต่อเนื่องเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทรรายงาน เห็นไหมทุกคน มันมีตำรวจเกี่ยวด้วย มันมีตำรวจเกี่ยวด้วยฉันบอกแล้วไง มันมีตำรวจเกี่ยวด้วยแต่อัจฉริยะเขาจะขุดออกมาได้หรือไม่นะฮะมียศ พันตำรวจเอกพลตำรวจตรี พลตำรวจโท พลตำรวจเอกมีหลักฐานด้วยไม่ได้กล่าวหาลอยๆไม่ได้กล่าวหาลอยๆเห็นไหมครับว่ามันมีตำรวจเกี่ยวข้องด้วยเว้ยเฮ้ย ยังไงอัจฉริยะเอาไหวไหมอ่ะพี่อัดอ่ะลุงอัดเอาไหวไหมอ่ะต้องไปสู้กับ อำนาจสู้กับอิทธิพลแต่เปิดมาขนาดนี้แล้วเปิดมาขนาดนี้แล้วยังไงไปสุดแน่นอนผมรู้สันดานพี่อัดดีนะฮะงานนี้ไปสุดแน่นอนเดี๋ยวจะรู้นะครับว่าไอ้ตำรวจเนี่ยยศพันตำรวจเอกพลตำรวจตรีพลตำรวจโทแล้วก็พลตำรวจเอกที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นใครกันบ้างเป็นใครกันบ้างนะครับและงานนี้ก็จะมีการ แจ้งปปง.ให้มีการรวบ20เครือข่ายของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ มึงคิดว่าเป็นใครบ้าง20เครือข่ายมึงคิดว่าเป็นใครบ้าง20เครือข่ายนะฮะเจนุช กับอะไรเมียหลังและอีกใครอีพวกที่เป็นลูกคู่อีพวกที่เดินตามกันเนี่ยนะฮะคุณอัจฉริยะเขามีหลักฐานหมดแล้ว20คนเดี๋ยวจะโดนปปงนะฮะ20คนเนี่ยผมไม่ขอ กรณีอื่นเลยเอาปปงก่อนเพื่อน เอาเรื่องปปงกับสรรพากรก่อนเพื่อนอันนี้คือแม่งติดคุกไวติดคุกเร็วติดคุกนานนะฮะติดคุกไวติดคุกเร็วติดคุกนานบอกเลยบอกเลยบางคนบอกติดตามเคนโดแต่สมัยเป็นดีเจนะฮะทุกคนครับงานนี้มีเงื่อนงำมีเงื่อนงำอย่างแน่นอนเพราะว่ามีนายตำรวจมาเกี่ยวข้อง พวกคุณคิดว่าเราจะไหวไหม ประชาชนต้องจับมือกันนะเว้ยประชาชนต้องจับมือกันไม่ใช่ว่าเจอตำรวจมาเกี่ยวข้องกูแตกฮือกูกลัวกลัวอิทธิพลกลัวตำรวจกูไม่อยากเกี่ยวข้องไม่เม้นแล้วไม่แชร์แล้วกลัวกูกลัวตำรวจมึงสิกลัวหาสิแตกบ่ เรามีมวลชนขนาดนี้เราไม่ต้องกลัวผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนสนับสนุนเรื่องนี้อยู่นะครับนะฮะมีหน้ามาปากแจ๋วกันก็มันมีแบ็คไงมันเลยมีหน้ามาปากแจ๋วไงก็มันมีแบ็คไงมันเลยมีหน้ามาปากแจ๋วไงปากแจ๋วปากส้วม เพราะว่ามันคิดว่ามันแบบใครก็สอยมันไม่ลงไงอีพวกเนี้ยใครก็คิดว่ามันแบบสอยมันไม่ลงไงทุกคน คิดว่าสอยมันไม่ลงทุกคนแต่เป็นไงโดนสอยลงไหมโดนสอยลงไหม พวกมึงอย่ายอมนะโดยเฉพาะผู้เสียหายผู้เสียหายต้องแข็งแรงให้ไปที่ไหนต้องไปให้แจ้งต้องแจ้งเฮโลกันไปนะครับซึ่งวันอังคารนี้จะมีข่าวใหญ่ วันอังคารนี้จะมีข่าวใหญ่นะครับที่จะเอาหลักฐานประมาณ 200-300 ฉบับนะฮะที่มีการลงไว้แล้วถึงความเสียหายไปแจ้งกับปคบนะฮะไปแจ้งกับปคบอีกรอบหนึ่งนะครับและผมก็จะนำไปด้วยแล้วก็จะแฉทุกอย่างนะครับให้นักข่าวได้รู้ในวันนั้นวันอังคารติดตามข่าวใหญ่ได้เลยผมจะฟ้องนักข่าวแม่งทุกเรื่องนะฮะผมจะสร้างประเด็นให้นักข่าวรู้ว่าไอ้กรณีนี้มันยังมีอีกหลายประเด็นที่มันซ่อนอยู่ถ้านักข่าวรู้ ขุดขุดขุดอย่างเดียวครับพี่น้องครับขุดอย่างเดียวขุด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 แล้วก็ขุดทำตัวเป็นจอบเป็นเสียมไม่ใช่นักข่าวอย่างเดียวพวกแกด้วยอีขาเผือกขาเผือกทั้งหลายเนี่ยนะฮะไปเอาจอบมาเอาเสียมมานะฮะสุดสุดสุดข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 ุดให้มันตายกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องขุดอย่ายอมอย่ายอมครับ รวยมากรวยมากรวยจังเลยรวยอีหลีหลอกกระดอกกระเดี้ยรวยคักรวยแน่รวยแบบนี้โชว์ขนาดเนี้ย
ใบแรกค่ะ Hermès Himalayan ใบนี้ราคา
ดูมันโชว์
8 ล้านบาท ใบที่2นะคะ สีเหลืองราคาอยู่ที่3ล้าน3 แสน
8 ล้าน 3 ล้าน
3ล้าน5แสนนะคะ และ ombre นะคะ ราคาอยู่ที่2ล้าน6ค่ะ รวมๆมูลค่ากระเป๋าบนโต๊ะทั้งหมดนี้ ราคาอยู่ที่เกือบ 40 ล้านบาทนะคะทำไมผู้หญิงต้องมีกระเป๋าหลายใบสำหรับตั๊กมันคือความสุขนะคะ และเป็นความสุขที่เราสามารถหาซื้อได้ด้วยตัวเอง แต่ละวันชุดที่เราใส่ก็จะเหมาะกับกระเป๋าที่มันแตกต่างกันแต่ละใบค่ะ และใครที่ชอบการแต่งตัวก็จะร ว่าการมีกระเป๋าหลายใบมันเป็นความสุขทางใจของผู้หญิงอย่างหนึ่งเลยค่ะ แต่เรื่องที่
ความสุขทางใจของผู้หญิงอย่างหนึ่งรวมแล้ว40 ล้านแม่งหายไปไหนหมดกระเป๋าอะกระเป๋าแบรนด์เนมไปไหนแล้วคุณคิดดูว่ามันสามารถโชว์รวยขนาดนี้ได้ตั้งหลายปีอะมันอยู่มาได้ยังไงมันคิดว่าคนจะสอยมันไม่ได้อีปอบเนี่ยนะครับคนคิดว่าจะสอยมันไม่ได้นะฮะสุดท้ายโดนสอยอยู่ดีนะฮะตอนนี้เป็นไงใช้กระเป๋าอะไรในคุกใช้กระเป๋าอะไรนะฮะเดินกุมดากอย่างเดียวนะฮะไม่ได้ใช้กระเป๋าอะไรหรอกนะครับ หายไปแล้วกระเป๋าพวกนี้ใช่หายไปแล้วเดี๋ยววันอังคารฉันจะไปเปิดประเด็นพวกนี้ฉันจะไปจี้ถามเจ้าหน้าที่ปคบนะฮะแล้วก็รวมไปถึงปปงด้วยว่าจะติดตามไอ้พวกกระเป๋าพวกนี้ มันหายไปไหนกระเป๋าพวกนี้มันหายไปไหนล่าสุดใช้ถุงก๊อบแก๊ปนะฮะถุงก๊อบแก๊ปก็ไม่มีให้ใช้นะครับนะฮะเกาดากอย่างเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ในนั้นเนี่ยอยู่ในนั้นมันไม่มีอะไรให้ใช้หรอกนะครับ อยู่ในนั้นมันไม่มีอะไรให้ใช้หรอกนะฮะใช้ถุงพลาสติกก๊อบแก๊ปนะครับแล้วมันหายไปไหนรวยนักรวยหนารวยมากรวยไม้รวยอีหลีหรอกระดอกกระเดี้ยนะครับทุกคนที่ถามว่าจะรอดไหมจะรอดไหมนะครับไปดูคดีเก่าๆนะฮะทอมโชกุนไม่รอดนะครับแม่มณีไม่รอดนะครับยูฟันไม่รอดนะครับหลายกรณีไม่รอดนะฮะทุกคนครับอย่าคิดว่ามันจะรอดตอนนี้เนี่ยมานั่งดูดีกว่าว่าไอตัวสมุนเนี่ยไอตัวสมุนเนี่ยเมื่อไหร่จะออกมามานั่งดูดีกว่านะครับมานั่งดูดีกว่าว่าอีตัวสมุนเนี่ยเมื่อไหร่จะออกมานะฮะอ่ะมาดูความรวยของหล่อน
วันนี้เราพามาเปิดกลุ่มของสะสมเบาๆนะคะ เป็นกระเป๋าทองคำแท้ 99.99%นะคะ ราคาก็ไม่แรงไปแค่ละ1.5
แล้วพวกนี้ไปไหน
ล้านถึง2 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ
พวกนี้ไปไหน
อย่างใบนี้2,200,000 บาทนะคะ นี่ใบนี้คือแบบต้องนำเสนอเลยว่า สวยมาก
นำเสนอ
เปิดให้ดูด้านในนะคะ นี่สลักตรงนี้ก็คือทองคำ 99%แกะออกมาอย่างนี้
หลายคนหมั่นไส้ใช่ไหม อยากดีดแต้หูเนาะ
ปังไม่ไหวนะคะใบนี้สั่งช่างทำนานมากเลยนะคะแล้วจะมีทรงนี้อยู่2ใบนะคะกำลังสั่งมาอีกใบหนึ่งทรงนี้ถือแล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ
ดูสิ
ใหญ่ดีค่ะ ใหญ่แบบสะใจเลยนะคะ ใส่เงินได้ประมาณสัก500,000ละกันนะคะ ไม่ถึงล้านนะคะ อ้าวส่วนใบต่อไปนะคะใบนี้ก็
ผมเชื่อว่าพวกคุณดูแล้วพวกคุณหมั่นไส้แบบ <laughs> กูหมั่นไส้มึงจะอวดรวยขนาดไหนนะฮะถามว่าอิจฉาไหมกูก็อิจฉาแหละทำไมมันรวยขนาดนี้ฉันก็ขายเหมือนกันอ่ะฉันก็ขายแบบเซรั่มฉันก็ขายกันแดดแต่กูไม่เห็นกูจะซื้อกระเป๋า ใบละ2 ล้านได้เลย <laughs> โอ้ยทุกคน อีพวกจนอีพวกขี้อิจฉามึงเนี่ยทั้งจนนะฮะแล้วก็ขี้อิจฉาเขาโอ้เห็นเขาแล้วก็หมั่นไส้รวยไม่เท่าเขาโอ้ยอีพวกโง่นะครับแหมทำมาหาแดกทำมาหาแดกครับทุกคนอยากรวยกับเขาก็ทำมาหาแดกนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารวยแล้วติดคุกแบบนี้กูก็ขอไม่ค่อยรวยมากก็ได้พอกินพอใช้ก็พอนะครับ <laughs> พอกินพอใช้ก็พอแหมอิจฉาเขาอิจฉาเขาพวกมึงเนี่ยอิจฉาเขาแต่มันก็รวยเกินคนไงทุกคนมันรวยเกินคนมันรวยมากรวยจนไม่รู้จะรวยยังไงนะฮะอ่ะนอกจากซื้อกระเป๋าหลายๆใบแล้วฉันถามนิดนึงเวลาพวกแกไปซื้อรถพวกแกซื้อทีละกี่คัน พวกแกไปซื้อรถพวกแกซื้อทีละกี่คันทุกชีวิตคือคอนเทนต์ทุกชีวิตคือคอนเทนต์คอนเทนต์จริงๆอ่ะถามหน่อยอีพวกจนๆพวกเนี้ยนะฮะซื้อรถเนี่ยซื้อทีละกี่คันซื้อทีละกี่คันคันเดียว ก็คันเดียวสิมึงจะซื้อหลายคันอะไรมึงก็ใช้คันเดียวมึงจะไปซื้อหลายคันอะไรนะฮะ ซื้อมาแจกเหรอหรือยังไง ซื้อเดี๋ยวมาดูนางนะครับว่านางซื้อทีละกี่คัน
เลยค่ะ เพราะตั๊กตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์ค่ะทุกคน เซลล์คนไหนที่เดินมาหาตั๊กโคตรโชคดีเลยค่ะ เพราะตั๊กตั้งใจมาซื้อรถทั้งหมด 20 คันค่ะ ฟังไม่ผิด 20 คันนะคะ เราก็เจอเซลล์ที่เป็น FC เยอะนะคะ วันนี้ขอถ่ายรูปกันเยอะมากในงาน ซื้อไปแจกเงินสดทุกคันค่ะสำหรับใครที่อยากได้รอติดตามนะคะ
โอ้ยอีตอแหล ไม่รู้ว่าชีวิตอะ ชีวิตมันอยู่ได้ยังไงอะทุกคน20คันซื้อเงินสด20คันซื้อเงินสด เอาไปแจก เอาไปแจกทำมาหาแดกอะไรทำไมรวยขนาดนี้เวอร์วังอลังการขนาดนี้แล้วแบบเซลล์ที่วิ่งไปหาปุ๊บซื้อสดเลยเซลล์ที่วิ่งไปหาปุ๊บซื้อสดเลยชีวิตติดคอนเทนต์ตลอดเวลา ฉันยังไม่เห็นรถที่มันเอามาแจก20คันเลยนะฉันยังไม่เห็นเลยนะทุกอย่างคือ คอนเทนต์หมดพูลวิลล่าก็คอนเทนต์ร้านทองที่สุราษฎร์ก็คอนเทนต์ร้านนาฬิกาก็คอนเทนต์ ติดคุกอะติดจริงไม่ใช่คอนเทนต์ ติดคุกอะติดจริงไม่ใช่คอนเทนต์อันนี้ต้องบอกทุกคนมีสติในการใช้ชีวิตเลยนะสนับสนุนให้คนรวยสนับสนุนให้คนมีตังค์สนับสนุนให้ขายของออนไลน์เอาให้มันแบบ เรียกว่าสุจริตอะเราสุจริตอะเราสามารถที่จะชี้แจงได้หมดอะเราสุจริตอะเราไม่ต้องโอเวอร์มากมายก็ได้แต่เราก็อยู่ได้นะฮะเราก็อยู่กันได้นะครับทุกคนครับฉันก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันแต่ฉันซื้อรถคันเดียวนะครับฉันก็ยังผ่อนอยู่นะครับฉันก็ยังผ่อนอยู่นะครับทุกคนนะฮะฉันซื้อบ้านฉันก็ยังผ่อนอยู่นะครับทุกคนครับฉันไม่ได้ซื้อเงินสดนะจ๊ะฉันเป็นราชาเงินผ่อนจ้านะครับฉันไม่ใช่ซื้อเงินสดจ้าฉันเป็นราชาเงินผ่อนนะจ๊ะฉันไม่ได้บอกตัวเองว่าตัวเองซื้อเงินสดนะ
หรือว่าเราจะแยกสร้างหลังนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็ให้ตัดสินใจก่อนนะคะ แต่วันนี้เราก็จะต้องจองก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเราตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าเราจะต้องสร้างที่นี่นะคะ วันนี้ต้องจ่ายค่าจองแล้วก็
คือแบบ คือจ่ายแบบอูฟูมากได้ประกันไหมไม่ได้ไม่ได้ มึงจะถามทำไมได้ประกันไหมไม่ได้ ถ้าได้ก็ได้ประกันตั้งแต่แรกแล้วสินะฮะอีก80กว่าวันเนี่ยไม่ได้และหลังจากนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสำนวนนะฮะมันขึ้นอยู่กับผู้เสียหายเนี่ยเขาจริงเขาจังเขาก็จะค้านกันไปเรื่อยๆเขาจะค้านกันไปเรื่อยๆนะครับคือเขามีสิทธิ์นะฮะฝั่งนั้นเขามีสิทธิ์ขอประกันได้ตลอดอยู่แล้วนะฮะตามกฎหมายมันขอได้อยู่แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าศาลจะให้หรือเปล่านะครับและตำรวจก็ค้านอยู่แล้วตำรวจก็ค้านเรื่อยๆนะฮะผู้เสียหายก็ค้านเรื่อยๆถ้าเกิดว่าผู้เสียหายยังแบบยังคงสภาพนี้อยู่ยังมี energy แบบนี้อยู่นะฮะยังไม่ท้อแท้ยังไม่ถดถอยนะฮะไม่ได้ประกันหรอกครับ เขาไม่ยอมก็เหมือนวันนั้นน่ะวันที่แบบพาไปศาลน่ะนะฮะผู้เสียหายก็ไปพร้อมกับตำรวจเลยนะไปตั้งโต๊ะคัดค้านเลยต่อหน้าศาลเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเขาไม่ไปเนี่ยอาจจะแบบสุ่มเสี่ยงเลยนะว่าประกันไม่ประกันนู่นนี่นั่นนู่นเพราะว่าตำรวจคัดค้านก็จริงแต่ผู้เสียหายก็ต้องไปคัดค้านด้วยผู้เสียหายเฮโลกันไปหลายสิบคนนะฮะก็ไปคัดค้านมันก็เลยติดคุกยาวไงมันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับผู้เสียหายฉันก็ไม่สามารถประเมินได้ถ้าวันหนึ่งผู้เสียหายแบบคุณเคนโดคะเมื่อยแล้วค่ะเหนื่อยแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะไม่เอาแล้วค่ะ ฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้ ฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะฮะ แบ็คหลังเงียบบ้างไหมคะก็เมื่อกี้บอกแล้วไงว่าคุณอัจฉริยะบอกว่ามีตำรวจนะฮะ ยศหลายยศเลยเกี่ยวข้องอันนี้ฉันไม่รู้เรื่องนะฮะฉันก็คงไม่ได้มีอำนาจวาสนาบารมีอะไรไปงัดกับคนใหญ่ๆคนโตหรอกกูไม่งัดกูก็ทำในแบบฉบับของผู้เสียหายนี่แหละนะฮะฉันก็ทำในฉบับของผู้เสียหายไปร้องตามหน่วยงานต่างๆให้กูไปงัดกับผู้มีอิทธิพลหาเรื่องหาตีนให้กูพวกมึงเนี่ยนะฮะกูไม่งัดหรอกเรื่องอะไรกูจะไปงัดกับผู้มีอิทธิพลเรื่องอะไรอ่ะนะฮะกูไม่ไปงัดผู้มีอิทธิพลหรอกกูให้พี่อัดดิพี่อัดอัจฉริยะเขามีแบบเขามี power อ่ะก็เขาให้เขาไปงัดดีไหม <laughs> ไม่ได้ประกันติดหลายผัดเลยใช่นะฮะพวกมึงอย่าหาตีนให้กูดิ ให้เคนโดแบบไปปะกับอิทธิพลได้ไงอ่ะ ให้กูมีชีวิตที่มีความสุขบ้างเด้นะฮะให้พี่อัดเขาจัดการไป <laughs> ให้พี่อัดเขาจัดการไปให้กูมีชีวิตที่มีความสุขให้ได้มาไลฟ์ทุกวันแบบนี้นะครับให้มีไลฟ์มาไลฟ์ทุกวันอย่างนี้อัปเดตข่าวแบบนี้ทุก2 ทุ่มอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มีโอกาสแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับทุกคนด้วยนะครับนะฮะ มือขวามือซ้ายถูกเรียกยังนะครับนิ้งหน่องเพิ่งมา พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่เปิดวงร้องเรียนวงร้องเรียน ตัวลูกพรุ่งนี้วันแรกที่จะมีคนไปแจ้ง คนไปแจ้ง คนไปแจ้งดำเนินคดีกับตัวลูกพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่เปิดวงพรุ่งนี้จ้ะพรุ่งนี้เริ่มพรุ่งนี้ครับเริ่มพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้รอติดตามนะจ๊ะพรุ่งนี้รอติดตามนะครับใครอยากเป็นอาสาก็พิมพ์ได้เลยนะครับเพราะว่า ต่อไปนี้อยากให้ทุกคน #Kendo ช่วยด้วยนะครับใครที่มีเรื่องอะไรเนี่ยใครที่มีเรื่องอะไรนะครับมีเรื่องอะไรเนี่ยโพสต์ผ่านเฟซตัวเองแหละแต่ #Kendo ช่วยด้วยผมจะเห็น นะฮะ โพสต์แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะโพสต์ในของตัวเองอ่ะ ตอนครับทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะ ไม่เจอเพราะตอนนี้คุณอัจฉริยะเขาหมายหัวแล้ว20 คน20 คนครับผมอยู่หนองคายครับพี่น้องครับผมอยู่หนองคายครับพี่น้องครับนะฮะผมอยู่หนองคายครับพี่น้องครับ <laughs> มีการถามว่าแถมทองคำหรือเปล่าก็คือ อย่ามาหาเรื่องให้ข่อยเด้อ <laughs> ตอนนี้เนี่ยอีหยังที่เป็นท่องนี่ข่อยขอบอกขอเบาถึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นดราม่ามากเลยนะครับแบบน้อยๆภาษาไทยนะครับ ปักหมุดนะฮะทุกคนปักหมุดได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกๆคนเลยนะฮะที่มาติดตามนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับอย่าน้อยเนื้อต่ำใจอย่าน้อยเนื้อต่ำใจว่า วาสนาผู้ใดน้อย20 คน คุณอัจฉริยะเขาหมายหัวไว้แล้ว20 คนฉันจะอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะใครถามเนี่ยนะฮะใครถามเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะดีดแต้หูนะครับอินฟูไปไหนอินฟูเดี๋ยวก็ตามมาติดๆนะครับตอนนี้ออกมาเพื่อที่จะยืนยันความบริสุทธิ์แต่ถ้านะครับทุกคน มีผู้เสียหาย ไปให้การว่า ฉันซื้อมาเพราะเชื่อว่าอินฟูคนนี้มาไลฟ์เลยทำให้ฉันเชื่อฉันเลยซื้ออันเนี้ยอินฟูซวย ร่วมกันกระทำความผิดเลยครับมันขึ้นอยู่กับสำนวนฮะมันขึ้นอยู่กับว่าผู้เสียหายเนี่ยจะมีการพูดถึงหรือไม่นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการร่วมกันฉ้อนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของพรบอาหารพรบคอมอย่างนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ต้องไปดูกันนะครับว่าสิ่งที่อินฟูพูดเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่อย่างไรนะฮะยังไงโดนตรวจสอบหมดครับทุกคนยังไงโดนตรวจสอบหมดนะฮะ ทุกคนครับขออ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะฮะจะได้ชื่นใจและไม่ต้องมาถามฉันอีกนะครับ และก็ไม่ต้องมาถามฉันอีกนะฮะ ยังไงขอเดี๋ยวขอที่ชาร์จแบตด้วยนะครับใครที่อยู่แถวนี้ขอที่ชาร์จแบตด้วยนะฮะใครที่ อยู่แถวๆนี้นะฮะ <laughs> อยู่บ้านอ่ะโอเคทุกคน เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับสัปดาห์หน้าจะมาแจ้งความดำเนินคดีกับเมียรังคนสนิทอีกคนของแม่ตั๊กรวมทั้งเครือข่ายที่เกี่ยวข้องซึ่งมีประมาณ20คนนอกจากนี้จะไปร้องต่อปปง.เพื่อเอาผิดพรบฟอกและเครือข่ายแม่ตั๊กทั้งหมดด้วย อยู่กับไผ่น้อยอยู่กับอีพออีแม่นี่นอนอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นราคาแล้วขาอ่อนเลยคืออะไรราคาอย่างขาอ่อนเลยนะฮะ จัดการใบหนาดด้วยใบหนาดวันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่7นะฮะช่วง9 โมงเช้าขบวนใบหนาดจะไปที่สอทนะครับไปแจ้งความพรบคอมทั้งหมดประมาณ200คนนะฮะทั้งหมด200คนหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำออกหมายเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีผู้แจ้งความใบหนาด ก็ยากแล้วแหละก็ยากแล้วแหละถ้ามีคนแจ้งขนาดนี้ถ้ามีคนแจ้งขนาดนี้ใบหนาดจะมาไก่กงไก่เกลี่ยอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผู้เสียหายเขาจะยอมไหมถ้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นอุดหนุนเพราะสงสารน้องผู้กันกับแมงปอนะครับเห็นไหมครับว่าอินฟูมีส่วนอินฟูมีส่วนอินฟูมีส่วนที่ทำให้คนซื้อแต่ถ้า มันไม่มีผู้เสียหายอ่ะที่ไปพูดถึงอ่ะมันก็อาจจะ ผิดในกรณีอื่น ไม่ผิดในกรณีร่วมกันนะฮะกระทำความผิดนะครับ เดี๋ยวนะไอ้เคนโดทรัพย์สินที่หายไปจะหายเจอบอก็บอกแล้วไงว่าวันอังคารนี้จะไปถามให้ วันอังคารนี้จะไปถามให้นะครับทุกคนวันอังคารนี้จะไปถามให้นะจ๊ะวันอังคารนี้จะไปถามให้นะครับทุกคนจะไปถามปคบในทุกเรื่องเลยทุกเรื่องเลยนะครับ กรุณารอนิดนึงเพราะว่าไม่อยากโทรถามนะตอนนี้เดี๋ยวมันไม่เป็นข่าวอยากไปถามสดๆต่อหน้าสื่อเลยอยากไปถามสดๆต่อหน้าสื่อเลย 20 รายชื่อต่อค่ะ ทุกคนครับ อาทิตย์หน้า คุณอัดเขาจะเปิดเผยนะฮะ เมียรัง พี่เคนโดสุดยอดเลยฝากตามให้ถึงที่สุดเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก อาทิตย์หน้าอ่ะพวกแกอาทิตย์หน้าเมียหลังกับขบวนการ20คน คุณอัจฉริยะจะไปแจ้งช่วยกรุณาพูดแล้วมันแบบเข้าไปถึงหูหน่อยถามอยู่นั่นแหละว่ารอดไหมถามอยู่นั่นแหละว่ารอดไหมถามอยู่นั่นแหละว่าจะถูกดำเนินคดีไหมอีพวกลูกๆอ่ะก็นี่ไง20คนเนี่ยหวยจะไปออกที่ใคร20คนหวยจะไปออกที่ใครมันไม่เงียบหรอกนะฮะ อยากรู้เด้20คนแม่นผู้ใดเสือกทันทีเผือกทันทีเผือกขึ้นมาทันทีสมมุติเจ้าเผือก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 ทันทีเผือกขึ้นมาทันทีนะฮะอยากรู้หูพึ่งเดี๋ยวจัดให้ว่านังข้านเดี๋ยวจัดให้ว่านังข้านจ้านะฮะอินฟูหลายคนก็หนาวหนาวใช่ครับอินฟูหลายคนหนาวหนาวแน่นอนนะฮะหนาวแน่แน่นอนนะครับเชื่อฉันหนาวแน่นอนไม่ได้อยู่อย่างชีวิตมีความสุขหรอกนะครับ ไม่ได้อยู่อย่างชีวิตมีความสุขหรอกนะครับ ไม่ได้อยู่ ชีวิตมีความสุขหรอกครับพี่น้อง ทนายตั้มไปช่วยหรือเปล่าไม่ใช่ครับพี่ตั้มโทรมาหาผมแล้วทนายคนนั้นเป็นอดีตทีมงานของพี่ตั้มแต่พี่ตั้มไม่รู้เรื่องเขาออกไปนานแล้วไม่เกี่ยวทนายตั้มไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้ส่งคนมาช่วยสองผัวเมียนะฮะไม่ได้ส่งคนนะฮะมาช่วยสองผัวเมียเผือกขึ้นมาทันทีถูกต้องพวกมึงนี่เผือกตลอดนะครับเวลาแบบอ่านข่าวไปเนี่ยนะฮะพอไม่สุดเนี่ยมึงเผือกทันทีนะฮะอยากรู้ทันทีฉันก็อยากรู้เหมือนกันเพราะฉันก็เป็นคนขี้เสือกนักข่าวเนี่ยนะฮะสัญชาตญาณของนักข่าวกับผู้ประกาศต้องขี้เสือกนะครับถ้าไม่ขี้เสือกมึงจะไม่ได้ข่าวนะฮะมึงจะไม่ได้ข่าวเลยมึงจะอ่านข่าวตามสคริปต์นู่นนี่นั่นนู่นนี่คือความขี้เสือกของฉันฉันยังได้ทำ Magic Skin สำเร็จฉันยังได้ทำ Forex 3D สำเร็จเพราะว่าฉันขี้เสือกเหมือนพวกแกนะฮะเราจะเป็นทีมเสือกทีมเผือกกันให้สุดๆนะฮะทีมเผือกให้สุดๆนะครับทักทายพี่วันด้วยบอกว่าอย่าให้ถึงมือเคนโดนะฮะคือ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย เราช่วยได้เราก็ช่วยครับเราก็ช่วยให้ดีที่สุดนะฮะตามที่เราทำได้นะครับ วันจันทร์ใบหนาดมีสื่อไปไหมเพียบ <laughs> ส่งเข้าห้องสื่อหมดแล้วนะฮะ เข้าห้องสื่อหมดแล้วนะครับ แล้วแบบพาดหัวข่าวได้นักข่าวอยากตามอ่ะ คือเวลาเขียนหมายมันต้องคนอย่างฉัน เวลามันเขียนหมายมันต้องคนอย่างฉัน มันจะเขียนหมายแบบธรรมดาไม่ได้มันต้องเขียนหมายแบบ วงแตกอะไรอย่างเงี้ย เชื่อมโยง แม่ตั๊กไหม ผู้เสียหายวงทองเหมือนกัน เสียหายเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบมันต้องพาดหัวให้เป็นไม่งั้นคนไม่อยากติดตามนักข่าวก็ไม่อยากติดตามนะฮะนักข่าวก็แบบว่าคดีธรรมดาหรือเปล่านู่นนี่นั่นนู่น ไอเนี่ยเป็นหน้าที่ฉันที่ฉันต้องทำแต่ถ้าให้ฉันไปงัดกับผู้มีอิทธิพลฉันไม่งัดนะฮะกูเลี้ยงชีพตัวเองต่อไปใบหนาดก็คือคนที่เป็นเจ้าของวงเนี่ยเหมือนกับแม่ตั๊กนั่นแหละก็คือทำลักษณะธุรกิจคล้ายๆกันแต่ มันมีคนเดือดร้อนจากการซื้อเยอะมากเยอะมากๆเยอะมากๆเยอะจนงงซองแดงไม่มีนะฮะกูแจกซองกฐินนะครับถูกต้องครับซองแดงกูไม่มีนะฮะกูไม่ชอบนะฮะซองแดงเนี่ยเป็นวิธีที่ฉันคิดได้เลยว่ามันอุบาทนะครับเป็นวิธีที่แบบมันทำให้คนเข้าใจผิดนะฮะฉันรู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่คนเข้าใจผิด คนที่ชื่อเคนโดเนี่ยแล้วก็ขายเซรั่มกับกันแดดเนี่ยกูจะไม่มีทางทำวิธี2อย่างที่ในชีวิตฉันจะไม่ทำคือซองแดงกับกล่องสุ่ม กูจะไม่ทำคือซองแดงกับกล่องสุ่มเพราะมันเอาเปรียบผู้คนมันเอาเปรียบผู้คนนะครับทำไมคนยังทำกล่องสุ่มได้เพราะพรบการพนันเนี่ยมันคือปี 2475 ค่าปรับมันแค่50 บาทคนก็แม่งก็ทำกล่องสุ่มเพราะอะไรกฎหมายบ้านเรามันล้าสมัยกฎหมายบ้านเรามันล้าสมัยโดนจับกล่องสุ่มแม่งก็โดนพรบการพนัน2475 2475นี่กี่ปีมาแล้วมึงยังไม่พัฒนาเลยกฎหมายบ้านเราอ่ะกฎหมายบ้านเรายังไม่พัฒนาเลยขายของออนไลน์ไปถึงไหนละกฎหมายมันยังไม่ครอบคลุมเลยกฎหมายมันยังแบบไม่ครอบคลุมไอ้พวกกล่องสุ่มเลยนะฮะเพราะว่าอะไรถ้ามันผิดเนี่ยมันปรับแค่50จนถึง500 บาทมั้งถ้ากูจำได้นะฮะมันปรับแค่50 บาทไอ้พวกทำกล่องสุ่มนะฮะกฎหมายแม่งอะไรก็ไม่รู้ล้าสมัยแม่งชิบหายเลยนะฮะ คือแบบ ทุกคนครับกฎหมายมันล้าสมัยมากสิ่งที่ผมจะไม่ทำก็คือกล่องสุ่มกับซองแดงนะฮะซองแดงจะไม่ทำนะครับ2475สมัยกงเลยใช่กฎหมายแม่งออกมาตั้งแต่2475กฎหมายแม่งออกมาตั้งแต่2475นะครับแล้วก็ยังเอามาใช้อยู่ปัจจุบันเนี้ยยังมาใช้อยู่ปัจจุบันเนี้ยกฎหมาย2475เนี่ยนะฮะบ้าบอคอแตกจริง ไม่ต้องกลัวนะครับว่าตัวลูกนี้แบบจะหายไปไหน อันนี้บอกเลยนะครับว่าไม่ต้องกลัวนะครับว่าตัวลูกจะหายไปไหนนะครับใครที่อยากจะรู้จักเคนโดมากขึ้นนะครับเรามีกลุ่มนะฮะไปที่หน้าโปรไฟล์และกดลิงก์นะฮะไปที่หน้าโปรไฟล์และกดลิงก์นะครับ จะหลุดไหมพี่ไม่หลุดไม่หลุดแน่นอนเกรซี่เกรซี่จ๋าเกรซี่ไม่ต้องแบบว่าคิดว่าจะหลุดไม่มีแน่นอนมึงเชื่อกูเลยนะฮะถ้าหลุดมาเนี่ยฉันเคยพูดแล้วนะฮะวันนั้นเนี่ยเรื่องการประกันตัวฉันก็พูดเหมือนกันนะครับว่าถ้าได้ประกันตัวให้เอาขี้มาให้กินเนี่ยโชคดีมากเลยนะฮะไม่ได้กินนะฮะโชคดีมากเลยนะครับเห็นไหมคะออนไลน์เขาถึงพูดว่านะฮะสองผัวโดนไวมาก รายก่อนนานกว่าจะจับไม่ได้ประกันตัวอีกเขาว่านะครับก็โดนเร็วสิเพราะว่าอะไรสืบไปแค่2คนไงเจ้าหน้าที่เอาจริงไงเจ้าหน้าที่ปคบเอาจริงไงสืบไปแค่2คนนะฮะแจ้งความไปแค่2คนออกหมายจับเลย2คนออกหมายจับเลยแล้วมันจะรอดได้ยังไงล่ะคดีมันอยู่ในแสงขนาดนี้นะฮะรอดได้ยังไงคดีมันอยู่ในแสงขนาดนี้นะครับวันนี้ผมอาจจะลงไวหน่อยนะครับทุกคนแต่อยากให้ทุกคนเข้าไปในโปรไฟล์นะครับไปที่โปรไฟล์ของผมแล้วก็กดลิงก์นะฮะไปที่โปรไฟล์แล้วก็กดลิงก์นะครับผมจะมี กลุ่มของผมนะฮะให้ทุกคนเนี่ย มาม่วนซื่นโฮแซวกันนะครับไปที่โปรไฟล์แล้วกดลิงก์นะฮะไปที่โปรไฟล์แล้วกดลิงก์นะแล้วที่พ่อแม่เขาจะยึดไหมยึดหมดจ้ะนะปปงลงคือปปงนี่ยึดยันเงา ถ้าเป็นปปงเนี่ยเวลาเขายึดเขายึดยันเงานะเขายึดหมดเป็นตาย่านมากนะครับทุกคนเป็นตาย่านมากอย่าไปยุ่งกับปปงนะฮะเพิ่นยึดจริงยึดจังนะครับกลางวันคือ บ่มีอย่างนะครับ <laughs> คนดังที่ไปไลฟ์ขายเหรอนะฮะ เขาต้องสืบนะครับทุกคนมันต้องสืบรอดไม่รอดฉันไม่รู้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าผู้เสียหายเขาพูดถึงคนดังคนไหนว่าเขาเชื่อว่าคนดังคนนี้ทำให้เขาอะมาซื้อ คนดังก็โดนนะก็เดินร่วมกันกระทำความผิดนะก็โดนนะก็โดนแบบไม่รู้ตัวนะฮะไม่รู้ว่าหวยจะไปออกที่ใครถ้าเกิดว่าผู้เสียหายเขาไปให้ปากคำว่าเขาเชื่อว่าสมมุติแบบเขาเชื่อว่าเคนโดอะไปไลฟ์วันนั้นน่ะทำให้แบบฉันซื้อเพราะฉันชอบเคนโดอย่างเงี้ยบักเคนโดซวยเลยบักเคนโดโดนเลยบักเคนโดโดนทันทีเลยอ่ะโดนเรียกเลยอ่ะ <laughs> โดนเรียกทันทีเลยอ่ะอัจฉริยะแจ้ง จับแจ้งดำเนินคดีเจนุชแล้วแล้วก็อาทิตย์หน้าจะแจ้งดำเนินคดีกับเมียหรั่งแล้วก็ กลุ่มที่อยู่ด้วยกันอีก20คนนะฮะเรื่องหมอดูที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ผมเป็นแฟนของคนตื่นธรรมนะฮะเรื่องหมอดูที่เป็นอยู่นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าพวกมึงอ่ะขออนุญาตตอบแบบคนตื่นธรรมนะฮะ พวกมึงอย่างโง่ได้ไหมหมอดูหมอเดาเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่าหมอดูแม่งมันสามารถที่จะสามารถดูดวงได้นะฮะกำหนดชีวิตได้มึงดูสิว่าหมอดูเนี่ยชีวิตมึงดีไหมนะฮะมึงยังมาเอาเงินจากพวกกูอยู่เลยนะฮะถ้าเกิดว่ามึงรู้นะฮะมึงใบ้หวยได้มึงรู้ว่าชีวิตเนี่ยนะฮะมันเป็นยังไงนะครับไอหมอดูพวกนี้มันรู้ว่าดวงชะตาเป็นยังไงมึงดูดวงตัวเองก่อนดวงตัวเองแม่งยังไม่ดีเลยนะฮะแม่งหมอดูบางคนเนี่ยยังชีวิตเหี้ยอยู่เลยนะฮะมึงจะมาดูดวงอะไรกูนะครับถ้าเกิดว่ามึงดูดวงแล้วว่ามึงดวงดีนะฮะมึงจะประสบความสำเร็จมึงดูดวงตัวเองดูดวงตัวเองให้เป็นเศรษฐีเหมือนแม่ตั๊กป๋าเบียร์หมอดูมึงอย่ามาดูดวงกูนะฮะกูไม่ให้มึงดูนะฮะมึงดูดวงชีวิตมึงก่อนเอามึงให้รอดก่อนแล้วมึงค่อยมาดูชีวิตกูนะฮะทุกคนครับเราขยันทำมาหากินนะฮะแล้วก็รักคุณพ่อคุณแม่รักบุพการีนะครับมีความกตัญญูรู้คุณเท่านี้พอแล้วไม่ต้องพึ่งหมอดูนะครับเพราะว่าหมอดูแม่งยังเอาชีวิตมันไม่รอดเลยโอเค